เอาเลย
วิ่ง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 
สองคนรอดไหมต้องลองนะครับ น้องร้องไห้น้องเสียใจ เดี๋ยวเราเคลียร์ข้างล่างให้ คุณอัด damage เลย
ปาให้หน่อย แขน
ปึ๊บ โอเค
มือ
ตัวนั้นมาแล้ว
บอยเอลิทมา
โอ้โห เนี่ยสาหลบ
เกือบตก
หลบไม่พ้น
บอยเอลิทก่อน
ปล่อยเท็ดดี้ละ คุณยิงบอสเลย เดี๋ยวเรายิงตัวผิวเลือดให้
โอเคงั้นผมยิง elite ก่อนพี่
เราจัดการตัวฮิวเลือดให้
โอเคโอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วย อีลิทมาหาเรา
elite มันมีฮิวเลือดสู้อ่ะ
โอเค ตายละหนึ่ง โอเค ตายละสอง เดี๋ยวเคลียร์ตัวเล็กตรงนี้แป๊บนึง
มันทุบผมขอทางหน่อยขอทางหน่อย
อีลิทหมดยัง
อยู่นี่ตัวหนึ่ง ทุบผมอีกแล้วอย่าอยู่ใกล้ผม
โอเค
ต้องโดนอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ มันจะทุบเราอ่ะ
อย่าไปล็อกกลางไปล็อกท้าย วิ่งล็อกท้าย วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งกลับมา โอเคเท่ากับช่องกันหนึ่งอะนะ
โอเค
ก็จำด้วย
โอ้ย โดดไม่ทัน
มือตบทางผม วิ่งเกือบตก
เราจัดการตัวฮิวเลือดแป๊บ โอเค
เท็ดดี้ไม่หิวอ่ะปะปาเท็ดดี้อัดได้ปะไม่โดนปาไปไหนอ่ะ
พาไปหาคุณนั่นแหละ
ไม่โดนเท็ดดี้ปาไปข้างหน้าหนึ่งอยู่หลัง
เฮ้ย ไม่ได้จะไอ้นี่โหย
บักมันบักไม่ต้องไม่ต้องเท็ดดี้เท็ดดี้วิ่งแขนมือมือตบทุบทุบลูกกวาดวะ
กวาดบ้าน น้องกวาดบ้าน น้องกวาดบ้าน
โดนอีก
เอ้าวิ่งมาขอบไม่ทัน น้องปวดหัวยัง
หน้าท้อง
โอเค
หัวปาใส่หัวให้หน่อย
ไม่มีหิน ไม่มีหิน drop เลย
ทุบมือรับ damage เลยแล้วกันเกียดหลบแล้ว
บางทีจังหวะมันไม่ได้
เลยไม่หลบเลยง่ายดิ
อืม โดดใส่แม่งเลย ใช่ไหมคะคนดู แอดมินเราตึงอยู่แล้ว
หูว่าตึง
<laughs>
หัวปาใส่หัวให้หน่อย
ได้ได้แป๊บนึง เก็บ
สวยสวย elite สองตัว
สวย โอเค อีดิทเราช่วยเคลียร์
ไม่ขึ้นเกียร์เก็บ elite ก่อนดีกว่า
อ่าอ่าช่วยกันเคลียร์
ผมไปเอาตัวฮิวก่อนแล้วกันบนผมโดนทุบโดนทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
โอเครอแป๊บ รอแป๊บ โอ้ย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 เราโดนทุบ โอ้ยไอตัวเล็กอะทางเราวุ่นวายมากเลยครับ
โดนทุบอยู่ทั้ง elite ทั้งบอส
ใช่ไหม เฮ้ยน้องจะทุบใครอ่ะ
แล้วสุดท้ายหายไปแล้วนะ ต้องรับ damage เยอะนะ เปิดจุดอ่อนให้ยิงเลย
ยิงฮิวเลือดให้หน่อยสิ
ยิงอยู่เลือดแล้ว เอ้า โอ้โหโดนไอ้นี่พอดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมกดเกิดก็ได้อ่ะหรือว่าชุบก็ได้แล้วแต่
แป๊บนึงนึงเดี๋ยวตัวนี้มันมาทุบรอแป๊บ รอแป๊บ
ไม่ไม่ไม่มันตบมันตบ ทันปะ โอเค
ทัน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  มีตัวฮิวเลือดเหลืออยู่โอเคตายแล้วหนึ่ง
หัว
โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่โอ้โห ฝนตกฝนตก โดด
หน้าท้อง
โหปืนนิ่งขึ้นเยอะ ระวังระวัง
กวาด อัดเลย ช่างมัน ไหนก็หลบไม่พ้นอยู่แล้ว
หัวหัว
หัว
น้องปวดหัวแล้วน้องปวดหัวแล้ว ยิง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 อีกนิดเดียว อีกขีดครึ่งใกล้แล้วใกล้ถึงฝัน ตอดทีละนิดจิตแจ่มใส
แขนทุบ หน้าท้อง
โอเคยิงอยู่
เปิดจุดอ่อนให้ใส่เลย
ใส่แล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยขีดเดียว
ผมยิงไม่ได้
อีกขีดเดียว
วันลูกก็เริ่มวะ มือกวาด ยิงอัดมือเลย เราเราไม่มีที่ให้หนี หัว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้พระเจ้า ตอดวันละนิดจิตแจ่มใส
ทุบทุบทุบ
ฮึบ อ่า damage ไม่ถึงเราไม่เป็นไร
ท้อง
ได้เลย
เปิดจุดอ่อนให้แล้วเปิดจุดอ่อนให้แล้วอัดเลย
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้วได้แล้วอีกนิดเดียว เย้
ทหารแคคเกอร์เอาเอาให้เต็มบ้านเลย
ตึง นัทแคคเกอร์ ทาดาม ได้อะไรอ่ะ ได้มอดระเบิดด้วยแหละ
ได้อะไรไม่รู้อะมดหัว แค่ได้เป็นมด
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ